มติชน ได้เขียนในคอลัมน์ นายอินเด็กซ์ โดยตั้งหัวข้อว่าทำไมกระแสคิดถึงลุงตู่จึงเกิดขึ้นและยังดำรงอยู่ ทำไมกระแสคิดถึงลุงตู่จึงเกิดขึ้นและยังดำรงอยู่ ท่านผู้ชมคิดถึงลุงตู่ไหม ใครคิดถึงกดหนึ่ง ใครเฉยๆกดสอง ใครไม่คิดถึงกดสาม ท่านผู้ชมคิดถึงลุงตู่ไหม ใครคิดถึงลุงตู่กดหนึ่ง ใครเฉยๆกดสองใครไม่คิดถึงกดสามนะฮะ มติชนตั้งคำถามว่าทำไมกระแสคิดถึงลุงตู่จึงเกิดขึ้นและยังดำรงอยู่ เขาบอกอย่างนี้ครับว่าความเหลือเชื่ออย่างยิ่งจากผลสะท้อนของโพล ไม่ว่าจะเป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าไม่ว่าจะเป็นสถาบันพระปกเกล้า มิได้อยู่ที่คะแนนและความนิยมอันมาจากพรรคก้าวไกลและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เท่านั้น หากยังมีคะแนนและความนิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคะแนนความนิยมต่อพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ด้วย ตรงนี้ต่างหากที่สะท้อนความไม่ปกติที่ดำรงอยู่ มันไม่ปกติในสายตามติชนเว้ย <laughs> มติชนงงว่าอะไรวะทำโพลมานอกจากกระแสพิธาและพรรคก้าวไกลเสือกมีกระแสลุงตู่และพรรครวมไทยสร้างชาติอีกแล้วเรียกสิ่งนี้ว่าความไม่ปกติครับ มันไม่ปกติตรงไหนวะ เออ <laughs> เขาบอกว่าตรงนี้สะท้อนความไม่ปกติที่ดำรงอยู่ มติชนบอกว่าที่ไม่ปกติ เนื่องจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แม้จะดำรงอยู่ในสถานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ คือยังมีชื่อเป็นนายกของพรรคนี้อยู่นะ แต่ณวันนี้ได้หลุดพ้นไปจากการเมืองแล้ว มติชนยังบอกได้ว่าขณะเดียวกันพรรครวมไทยสร้างชาติดำรงอยู่ในลักษณะอันเป็นการเกาะกระแสอยู่กับสถานะและตำแหน่งทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เหตุใดบารมีนี้จึงยังไม่เปลี่ยนแปลง หากเทียบกับบารมีของบรรดาคณะที่ร่วมในการรัฐประหารมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ว่าจะเป็นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ผลสะเทือนจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงสะท้อนความในอันลึกซึ้งและซับซ้อนในทางการเมือง มติชนบอกว่าต้องยอมรับว่ากระแสอันเกิดขึ้นในสังคมไทยและสะท้อนผ่านผลการสำรวจของโพลแต่ละสำนักนั้นมีองค์ประกอบอันเป็นเหตุปัจจัยมาจากสองส่วนประสานเข้าด้วยกันครับ ส่วนหนึ่งคือบทบาทของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนหนึ่งเป็นสภาวะการดำรงอยู่ในลักษณะแห่งพลังเฉื่อย เพียงแต่เป็นพลังเฉื่อยที่ดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องยาวนาน พรรครวมไทยสร้างชาติอาจยังไม่ได้รับความนิยมในลักษณะที่จะเทียบเคียงกับพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยแต่ก็ยังเหนือกว่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์ ขณะเดียวกันคะแนนและความนิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะยังห่างจากคะแนนและความนิยมต่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แต่โพลของสถาบันพระปกเกล้าชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มาเป็นอันดับสองเหนือกว่าทั้งคะแนนและความนิยมของนายเศรษฐาทวีสินและนางสาวแพทองธารชินวัตร มติชนบอกอย่าได้แปลกใจหากจะยังมีความพยายามรักษาสถานะและความนิยมทางการเมืองต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เห็นได้จากการก่อกระแสในลักษณะคิดถึงลุงตู่ เป็นการคิดถึงเมื่อบังเกิดความหงุดหงิด ไม่ว่าจะต่อการบริหารงานของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะต่อการเคลื่อนไหวอันหลากหลายของพรรคก้าวไกล ดำเนินไปเหมือนกับการร้องตะโกนอันมาจากหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชในยุคหนึ่งที่ตะโกนว่า คิดถึงจอมพลสฤษดิ์จริงโว้ย <laughs> นี่คือการวิเคราะห์ที่ ตื้นเขินของมติชน เพราะมติชนนั้นไม่ใช่กองเชียร์พลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราจะวิเคราะห์กันด้วยตัวของเราเองว่าทำไมกระแสคิดถึงลุงตู่จึงเกิดขึ้น และยังดำรงอยู่ ก็เพราะว่าคนยังชื่นชอบชื่นชมในความเป็นคนตรงไปตรงมาและขาวสะอาดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์ไม่มีนอกไม่มีในกับประเทศไทยไม่หาประโยชน์จากประเทศไทย มาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยวางตัวดีไม่สุงสิงกับนักธุรกิจจนออกนอกหน้าและทำนโยบายทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมา และยังเป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่เรียกว่ารักและเชิดชูในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วย คนเหล่านี้ครับจึงคิดถึงลุงตู่ และความคิดถึงนั้นยังคงอยู่และไม่หมดไป ดูได้จากผู้ชมของเราในเวลานี้ กดหนึ่งกันรัวเลยเมื่อถามว่าใครคิดถึงลุงตู่ให้กดหนึ่งใครเฉยๆให้กดสองใครไม่คิดถึงให้กดสามมาแต่เลขหนึ่งล้วนล้วนครับ เพราะฉะนั้น เศรษฐาทวีสินไม่ไม่สามารถลบกระแสความคิดถึงลุงตู่ ไปได้ในกลุ่มของคนรักลุงตู่นะครับเพราะว่าหนึ่งเศรษฐาทวีสินไม่มีวุฒิภาวะในการนำ อันเนื่องมาจากไม่มีอิสระในการนำกลุ่มคนรักลุงตู่ที่แม้พยายามจะให้โอกาสเศรษฐามองว่าไอ้นี่มันหุ่นเชิด ไอ้นี่มันไม่มุ่งมั่น เป็นหุ่นเชิดด้วยและไม่มุ่งมั่นด้วย มันมีปัญหายิบยิบย่อยๆเยอะแยะเลยที่แม้จะเป็นหุ่นเชิดก็แก้ไขได้มุ่งมั่นได้เฝ้าจดจ่ออยู่กับปัญหานั้นๆได้เช่นปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน ไอ้โครงการที่จะแจกเงิน หนึ่งหมื่น ที่เรียกว่า Digital Wallet นั้นถ้าหลายเดือนที่ผ่านมาซึ่งจะครบหนึ่งปีแล้วของการเป็นนายกรัฐมนตรีแกทำสิ่งที่ลุงตู่ทำคือโครงการคนละครึ่ง อารมณ์ของประชาชนก็จะไม่มีกระแสสูงถึงขั้นเบื่อไอ้หุ่นเชิดกูอยากให้ลุงตู่กลับมา จริงไม่จริง รอที่จะแจกเงินหมื่นและทำเป็นโครงการดิจิทัลด้วย ท่ามกลางคำถามของผู้คนว่าทำไมวะ ทำไมต้องทำอย่างนั้นวะ ทำไมต้องแจกเป็นหมื่นโครมเดียววะ และทำไมต้องเป็นดิจิตอลวะ ถ้ามึงเอาหมื่นหนึ่งในความต้องการของมึงมาซอยเป็นสักสามหรือสี่ท่อนเนี่ย มันก็แจกได้แล้วนะ สมมติว่าสี่ท่อนก็ท่อนละ สองพันห้าร้อย และทำแบบเดียวกับที่ลุงตู่ทำเลยคือคนละครึ่ง แอปพลิเคชันที่ทำไว้ก็ยังอยู่ใช้งานได้เลยรัฐบาลขับเคลื่อนได้เลยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เลยถึงมือประชาชนได้เลยถึงมือพ่อค้าแม่ขายได้เลย คำถามคือทำไมไม่ทำวะ ทำไมต้องหมื่นวะ เงินจะเอามาจากไหนยังไม่ชัดเจนเลยวะแต่มึงยังดันทุรังหัวชนฝาจะหมื่นหนึ่งอยู่นั่นแหละ มันทำไมวะ คนมันจึงแบบยังไม่เทใจให้แก่เศรษฐาได้ทั้งทั้งที่เศรษฐาเนี่ยตัวแทนของคนรักลุงตู่ในกลุ่มสวก็มาโหวตให้นะ เท่ากับว่าให้โอกาสแล้วแต่ไม่ได้แสดงความมุ่งมั่นจริงจังที่จะทำอะไรเลยลอยไปลอยมาลอยมาลอยไป แล้วก็ถูกตีตราตราหน้าว่ามึงคือไอ้หุ่นเชิด เขาไม่สั่งก็ไม่ทำใช่ไหม เนี่ยครับคือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเพราะฉะนั้นมติชนเธออย่าตกใจเลยกับการที่ทำไมจึงเกิดกระแสคิดถึงลุงตู่ขึ้นทำไมกระแสคิดถึงลุงตู่จึงยังคงอยู่ นะมติชนนะ